ก็คืออันนี้เป็นฉากใหม่ที่อัปเดตมาเมื่อคืนใช่ไหมครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะมันเพิ่งอัปเดตเมื่อคืนตอนวันเสาร์เที่ยงคืนนะครับ ภูเขาไฟเหรอลาวาเหรอ เฮ้ย อืมไม่ดิ คือน่าจะอัปเดตมาเกี่ยวกับแบบ ภูเขาไฟไหม มีดาบไฟด้วยใช่อะน้อง คือเท่าที่ผมไปอ่านแล้วก็ไปเห็นมามันมีแบบว่า อัปเดตมาจะมีภูเขาไฟนะครับภารกิจบูชายันที่ภูเขาไฟแล้วก็ผลิตกล่องกระสุนแล้วก็ฆ่าแมงป่องอ่ะเมื่อกี้ก็คือฉากที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นภารกิจที่อัปเดตเข้ามาทุกคน อันแรกก็น่าจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับภูเขาไฟอะไรสักอย่างนะอันอันที่สองก็ฆ่าแมงป่องให้ได้หนึ่งร้อยตัวนะครับอันที่สามก็ผลิตกล่องกระสุน นะน่าจะใช่ผลิตกล่องกระสุนอันที่สี่ก็บูชายันที่ปล่องภูเขาไฟนะครับ ก็ อัปเดตใหม่วันนี้ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับเพิ่งอัพตอนเมื่อคืนวันเสาร์เที่ยงคืน เล่นไม่ทันตื่นมาเล่นวันนี้กับเช้าก๊อตเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันว่าอัปเดตมาเนี่ยมีอะไรต่างจากเดิม มาเลยมาเลย
เฮ้ยไอ้ก๊อตไอ้ก๊อตมาดิเพื่อน
อัปเดตใหม่ต้องบูชาภูเขาไฟฆ่าแมงป่องผลิตกระสุน
เฮ้ยออกออกก่อนออกก่อนไอ้ไอ้ก๊อตขาไอ้ก๊อตขาไอ้ก๊อตขา
อ๋ออ๋อ
มาเลยมาแล้ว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 
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
โอ้โห
ไปเล่นเลยเล่นเลยเพื่อนเล่นเลย
ไป
อุ้ย
มีทุกคลาสแต่น้องเล่นกราฟอันนี้ก็ไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวขอสำรวจเดี๋ยวขอสำรวจก่อนนะครับ
ใช่ไง
มันมีอะไรขึ้นบนหัวกูไม่รู้อ่ะเหมือนเหมือนคลาสไซบอกมันอัพเป็นเวลสองไงมันขึ้นบนหัวอ่ะ
ไม่ช้าคือเกาะ เกาะนี้มันคือ
นี่ขอบคุณหมูด้วยนะครับ
กูแต่แต่น้องคนนี้คลาสไซโอ้อาร์มอาร์ม
เกาะนี้มันคือดีที่สุดแล้ว
ไอ้ไอ้ช้างไอ้ช้างไอ้ช้างมาดูดิมันมันมันแจกเด็กอ่ะมันแจกเด็กอ่ะมันดูดิ
คลาสไซบอกเวลสามแล้วน้อง อาร์มคลาสไซบอก
เออ
มันแจกเด็กว่ามันคลาสสูง
เวลสามแล้วอาร์ม
อยู่ดีๆที่กองไฟเนี่ยมันมีเลขมาให้นับแล้วก็
ผมเล่นสองร้อยวันแค่สามสิบนาทีไม่เชื่อหรอกครับไม่เชื่อหรอกสองร้อยวันสามสิบนาทีอ่ะร้อยวันก็
มีคนเอ้า มึงจะฟังกูไหมนี่ มันจะมีตัวยักษ์โผล่มาด้วยตรงไฟอ่ะเพื่อน
ชั่วโมงนึงอ่ะ ชาร์กบอกว่าร้อยร้อยวันร้อยวันต่อหนึ่งชั่วโมงครับน้องอย่าโกหก
ตัวยักษ์
อ่ะตอนนี้ตอนนี้ไฟเราขยายแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอไปช่วยเด็กก่อนเลยนะคือเราเล่นช่ำแล้วไงไปทางนั้นสามร้อยแปดสิบสองเมตรอ่ะ เด็กคนแรกต้องโดนช่วยจากน้ำมือผมเรียบร้อยได้ละ
กูเติมไฟก่อนถ้าอย่างเงี้ย
เก็บก่อน
กูส่งกูส่งไปมึงแล้วนะเพื่อนกูส่ง TikTok ไปแล้วเรื่องไฟ
ขาย
โอเคเพื่อน
สวย แล้วเดี๋ยวเราต้องไปหาขากระต่ายต่อนะครับ ช่วยเด็กคนแรกก่อนเด็กคนแรกทำไมอยู่ในกล่องวะอยู่ในกล่องให้กดตัว
มาถึงก็อยู่ของเลยดูดิ
E อะใช่เด็กเด็กอยู่ในกล่องไหมเนี่ยโอ้ได้ถังน้ำมันเชื้อเพลิงว่ะ แม่ง
ว่าง
ไปช่วยเด็กเอาเด็กไปเก็บก่อน
เก็บอาหารด้วยนะเพื่อนเดี๋ยวไม่ไม่มีจะแดกนะเพื่อน
สนใจไหมน้องอ่ะพี่มาช่วยเด็กละ
เออ รันมาได้นะครับ
ใช่ครับผม อ่ะเติมไฟละ อ่ะมีเหล็กเด็กคนแรกมาแล้วเว้ย
แต่ก็ผิดเองแหละ
ไปเร็ว
เดี๋ยวเอาไม้เอาไม้มากองให้เพื่อนก่อน
เติมไฟก่อน
ดีดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะ เอาไม้มากองให้เพื่อนเดี๋ยวเราหาหมาป่าตาแดงก่อนเอ้ยหมาป่าตาแดงไปไหนวะไอ้นักเดินทางมาแล้วเดี๋ยวแลกของก่อน
ไอเนี่ย
เด็กคนที่สองมายังวะเอ้ยนี่ไงเดินทางมา เออเอาเบอร์สองแล้วกัน
ช่องหลักก่อนเผื่อช่องนู้นมัน stream ได้ตกกันเนาะ
เออ
ได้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 
เอาเป็นอะไรดีทุกคน ขวานไหม
วันนี้ยาวๆอ่ะ
ขวานแล้วกัน โอเค ไปช่วยเด็กก่อน
ไปเร็ว
ปลา
ไปเดี๋ยวเราจะไปช่วยเด็กคนที่สองเลยนะครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวให้คนนี้ตัดไม้
ห้ามห้ามงกของนะเพื่อนเกมนี้เราขอเล่นดีๆนะเพื่อน
ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อน
เออเออเออ
ไอ้เพื่อน
อู้เหลือเหลือเหลือหมาป่าตาแดงว่ะเดี๋ยวไปเอานี่ก่อน หิวอาหารเนาะไม่มีอาหารกิน
ไว้
โอ้ย
พี่เซียนใช้คาร์ดอะไร
เอาไม่เห็นเนาะไม่ไอ้น้องมึงดูมึงดูไอเซียนอยู่จริงไหมเนี่ยมึงไม่ไม่เห็นมันพูดหรอมันยังไม่หยุดเลยนะสุดยอดอ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวพี่ถือให้ดู เดี๋ยวพี่ถือให้ดูน้อง พี่เซียนใช้คาร์ดอะไรอ่ะน้องเพิ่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 งเวลสองแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเล่นครบห้าร้อยคือก็น่าจะเวลสามแล้วพี่ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าคาร์ดอะไรอ่ะน้องดูให้หน่อยดิ
เออตอนนี้มันมันก็เลยหา
ก่อนเพื่อนก่อนเพื่อนรอ
ไซบอกเพื่อน
หาคนได้สิบคน
น้องมันมัน
ไซบอก
นะครับ
มันเรียกว่าคาร์ดอะไรน้องดูให้หน่อย
ไซบอก
เย้ มึงดูมันแอคเขาดูดิมึงดูมันแอคเขาดูดิ
ก่อนเพื่อนก่อนเพื่อน รอชุบหน่อยรอชุบหน่อยจะรีจะ
พี่อ๋อไซบอกอ๋อโอเคโอเคโอเค
ไปบอกเนาะ
ถ้าน้องไม่บอกพี่ไม่รู้เลยเนี่ย
เฮ้ยเหล็กสำคัญมากนะเพื่อน
อะไรแหลกแหลกกับเพื่อนแหลกสำคัญได้ด้วยเดี๋ยวเราช่วยหาแหลก
เหล็กเพื่อน
อ๋อเหล็กโอเคโอเค
เออเขาก็พูดเหล็กนะ
โอเคไหมล่ะ
โอ้เป็นคนดีเนาะ
รอเพื่อน
เฮ้ยอันนี้คืออันนี้คือแมงป่องใช่ป่ะเออนี่ไงเนี่ยทุกคนที่มันอัปเดตเข้ามาใหม่คือเราต้องฆ่าแมงป่องนะครับเดี๋ยวผมลองยิงดิ
อ่า
อุ้ย ต้องฆ่าเท่าไหร่วะหนึ่งร้อยห้าสิบตัวหรือว่าหนึ่งร้อยตัววะที่มันอัปเดตมา
ร้อยตัวร้อยตัว
ร้อยตัวใช่ป่ะ
มา
มาเดี๋ยวใช้หอกเลย
ตอนนี้กูตัดไม้ใหญ่ๆตอนนี้เนี่ย
ทำไมไม่เห็นไม่เห็นมัน drop อะไรเลยว่าแมงป่องอ่ะ
ไม่ drop ไม่ drop บางทีมัน drop เนื้อชิ้นหนึ่ง เอาก็เพื่อนเคยกินแมงป่องแล้วนี่เราเราจำได้นะเพื่อนเพื่อนเคยกินแมงป่องแล้วนี่
โดนพิษโดนพิษแมงป่อง โดนพิษแมงป่อง เออใช่เพื่อนใช่เพื่อน
เพื่อนเคยกินแมงป่องแล้วนี่
ใช่เพื่อนแต่เราหาเด็กไม่เจอเนี่ยไม่รู้เด็กอยู่ไหนเนี่ยเราอยากช่วยเด็ก
ฮะ
แค่นั้นพอ กลับบ้านก่อนแม่งอาหารหมดวะทุกคน
เฮ้ยไปช่วยเด็กกันก่อนไหมเพื่อน
ไอ้ไอ้ชาร์กน้องน้องน้องมันเข้ามาไม่ได้อ่ะ
พี่ต้องสร้างเข็มทิศก่อนชักสร้างเข็มทิศได้หน่อยเพื่อนอันนี้ไงมีแล้วน้องเอ้ยยังไม่มีไม่มียังไม่มียังไม่มีน้อง
ได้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 
อุ้ยไม่โดนเลยอ่ะ
โอ้หนังหมาป่าไม่ drop ว่ะ อุ้ยกูฆ่าแมงป่องแล้วฆ่าแมงป่องแล้ว
ไหนตรงไหนเพื่อนตรงไหนเพื่อนตรงไหนเพื่อน
เนี่ยเนี่ยตรงนี้ที่กูที่กูเนี่ย
พี่เซียนต้องขยาย map ก่อนออกก็คือไฟมันยังไม่ถึงใช่ไหมน้องเอ้ยเพื่อนขยายไฟหน่อยเพื่อนกูจะช่วยเด็กเพื่อน
ดูดิ เหมือนปีศาจหรือสักอย่างอ่ะ
ใจเย็นเพื่อน ทำไมโดนไปขึ้นวะ
มันเดินมันเดินหาแต่ของมันอ่ะมันไม่เดินหาของมาใส่ไฟอ่ะ
กูเก็บเหล็กครับกูเก็บเหล็กกูเก็บเหล็ก กูหาเหล็กครับดู stream หน้ากูเก็บแต่เหล็กเนี่ย
ใช่ครับไม่ครับมึงหามาซื้อกระสุนตัวเองหรือเปล่า
ไหนครับยังไม่มีปืนเลยจะซื้อกระสุนได้ยังไงครับ
เออ
หลับ กูฆ่าแมงป่องก่อนเฮ้ยขยาย map ดิกูจะไปช่วยเด็กกันเนี่ยแม่ง map ยังสั้นนิดเดียวอยู่เลย
เวลาเดินตัวเราสว่างขึ้นเลยว่าเรามีเกาะ
เพื่อนเอากล่องมาจากไหนอะเพื่อน
มันเกาะมันเรืองแสงอ่ะก็เกาะของมึงไงเพื่อนมันก็ใส่อยู่นี่
เฮ้ย เออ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 มันไอเกาะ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 ของเรานี่มันมาจากคาร์ดใช่ไหม
โอ้ยมันเรืองแสงแล้วน่ะ ใช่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 
เนี่ยเออมันเป็นเกาะมันมันมันเป็นมันเป็นเกาะคนรวยอ่ะกูใช้เกาะหนังอ่ะเพื่อน
<laughs> ไปไปไปช่วยเด็กไอ้ช้างไปกับกูเปล่า map ขยายแล้ว
แป๊บนึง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 
โอเคมึงไปช่วยเราไปช่วยเราแล้วอีกหนึ่งนาทีตอนกลางคืนกูไหวกูไหว
เติมไฟก่อนแป๊บนึง
นี่นะครับด้านหน้าก็จะเป็นเอ่อภูเขาไฟแล้วน้องจะเป็นลาวาแล้วที่มันอัปเดตมาคือมันมีภารกิจต้อง เอ่อสังหารแมงป่องอะ เท่าไหร่วะห้าพันล้านตัว
แปะมึงอะครับ
อ๋อไม่ใช่เหรอ เอาถ่านไปใส่กองไฟพี่มันไม่ใช่หน้าที่พี่น้องใส่ไฟพี่หาเหล็ก
ตาย อ้าวอะไรนะอะไรนะมันเป็นหน้าที่มึงไม่ใช่หรอครับ
กูหาเหล็กครับ
อ๋อ
มันหามารอใช้ปืนมันไอ้เหี้ย
ใช้ปืนอะไรกูมีไซบอกแล้วกูไม่เอาก็ได้
เอาอย่าให้ห้ามแลกกล่องกระสุนนะ
มันก็มีบ้างมันก็ต้องมีแลกนิดหน่อย
โอ้โห
สวยแล้วกูเจออย่างเยอะอะแล้วกูเจออย่างเยอะอะ
เห็นป่ะ มันมีในใจอยู่แล้ว
เออหนึ่งเพื่อน
เฮ้ยกลับบ้านก่อนเฮ้ยกลับบ้านก่อนเฮ้ยเพื่อน
เออเออกูไปช่วยเด็กกัน มา เด็กน้อยพี่มาช่วยแล้ว
แม่งเอ้ย
ไอ้ก๊อตไหวไหมเพื่อน
เลย
เราลั่นไปห้าแดงกูไม่เชื่อครับกูไม่เชื่อเฮ้ยกูไม่มีไฟฉายเพื่อนไฟฉายจากไหนวะ
สวยอ่ะกูสวยอ่ะกูพูดได้แค่นั้นแหละ
อ้าอ้า ไฟฉายจากไหนอะทุกคนไฟฉายจากไหนอะทุกคน
ไอ้ก๊อตมาแล้วเพื่อนไอ้ก๊อตมาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อน
ทุกคนไฟฉายจากไหนอะ ทุกคนเอ้ยโหล
หาสิเพื่อนประภาคารอ่ะ
ไฟฉายจากไหนน้องไฟฉายจากไหนบอกพี่ที บอกพี่ทีไฟฉายจากไหน
ไปหาดีเพื่อนจากประภาคารอ่ะ
แดง ว่าง
แหวง จะหลับแล้วสองตัวนี้
เฮ้ยกูว่าเนี่ยต้อง
ไม่เพื่อนเพื่อนต้องไป
หอคอยสีเหลืองครับ
เก็บไว้ก่อน
หาที่หอคอยอ่ะ
โอเคครับเดี๋ยวช่วยเด็กคนที่สองก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
โจรนี่ต้องเก็บไว้ก่อนเพื่อน
เฮ้ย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  ไอ้มาเฮ้ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงเด็กร้อง
ไม่เอ้ย หลุดเลย
พี่มาช่วยแล้วเด็กน้อยเดี๋ยวพี่ขอเปิดกล่องก่อน
อะไรวะ
ไม่ได้ใช่ปะ
รอพี่แป๊บ มากูช่วยเด็กละกูกลับไปก่อน เดี๋ยวไปเอาไฟฉายก่อนหอคอยสีเหลืองใช่ไหมน้อง
ที่ไม่สร้างเตียงล่ะเออว่ะต่อไปทำฟาร์มก่อนดีกว่าทำอาหารดีกว่า
เอาเอาเหล็กมาละ
กูไม่รู้ว่าจะมีใครแย่งกูแดกหรือเปล่านะ
ก็มีอ่ะเพื่อนก็มีอ่ะ
เอออุ้ยเด็กช่วยแล้วว่ะเซนเอาจัดอะ
ใช่เพื่อนเดี๋ยวเราไปช่วย
เดี๋ยวมึงรอดูนะ
เชฟก๊อตหรือเชฟชาร์ก
มึงมึงจำไว้นะอาหารอาหารข้างบ้านเราเยอะขนาดเนี้ยเดี๋ยวพอมามากลับบ้านมาทีอาหารเราหายทีอ่ะ
เพื่อนเรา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 เก็บเราเก็บเราเก็บถ่านเก็บไอ้นี่มาด้วยเนี่ย
ดีมากดีมากเพื่อนดีมากเพื่อน
ใส่เลยเพื่อนเอาใส่เลยเอาใส่เลยไฟจะได้ขยาย
เออใส่เลยเพื่อน
มีอาหารให้กินไหมเพื่อนเราจะตายแล้วว่ะ เฮ้ยนี่ไงได้ไฟฉายแล้วน้อง
นี่ไงตัวอุ้ยเฮ้ยฝนตกแล้วว่ะชิบหายละ
เฮ้ยหิวข้าวเออสวยปลาปลาปลาไปยืนตกปลากูไปยืนตกตกปลาบ้างดีไหมเนี่ย
ตายตายไปซะ
อืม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  โอเคไปช่วยเด็กก่อนแล้ว จะเอาอาหารไปหน่อยให้ไม่มีอาหารกินว่ะ แต่ผมต้องไปสู้กับหมีอะดิทุกคนเด็กเวลสามไอ้เด็กคนที่สามมันต้องสู้กับหมีใช่ปะ แล้วหมีแม่งยังเถื่อนอะ คือเราต้องรอเช้าแล้วไปช่วยเด็กหรือว่าเราไปเลยทุกคนเอาไงดี
อุ้ยโอเคได้ส่งมีเหรอ รวยจัดอ่ะเดี๋ยวฟ้าก็รวยจัดอ่ะ
รอเช้าแล้วค่อยไปช่วยเด็กหรือว่าหรือว่าเราเราไปช่วยเลยดี เฮ้ยตัวไล่มาที่กูไม่รู้ หล่นควน
ดูไปแล้วตอนนี้ดูมันขึ้นจอเพื่อนรอก่อนนะน้อง
เฮ้ยเพื่อนว่า ว่าล่มว่าล่มมานะ
ขอเราลาหนึ่งแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะ
ของกูมันไม่โหลดแล้วว่ะเอ็มมันอ่ะเมื่อกี้ยังกูยังกดเมื่อกี้ตอนที่มึงบอกว่าล่มของกูไม่ล่มนะ
โอเค อ่านดูมันอ่านไม่ได้ว่ะดูเฉยๆเนี่ย
ขออนุญาตโดแล้วหนึ่งร้อยใช่หรอแป๊บนึงน้องแป๊บนึงน้อง
นะครับน้อง
เฮ้ยไฟฉายพี่ระเบิดไฟฉายพี่ระเบิด
มา
ไฟฉายพี่ระเบิดดังตุ๊บตับตับตุ๊บ
จะเราอีกแล้วนะ
เติมไม้ก่อนเติมไม้ก่อน
ไม่เห็นเหรอ ลอยได้ไง
เติมไฟหน่อยเพื่อนเติมไฟหน่อยเพื่อนเติมไฟหน่อยเพื่อน
รู้แล้วครับเอ้ยอย่าสั่นเสียงดัง
อืมไอ้เหี้ยคาไซบอก
อ๋อปลาลอยได้ไง
ครับน้อง
กูเวลสองยิงอย่างแรง
ขอบคุณห้าบาทสิบบาทด้วยนะครับพี่
เพื่อนเพื่อนมาเตือนกูสองรอบแต่
คาไซบอกเวลสองกูยิงอย่างแรงมาดิมา
ชาย
ใครปากไม่ดีอ่ะได้เตะตังเราโอเคเพื่อนโอเคเพื่อนเราปากดีเอ้ยเราปากไม่ดีนะเอ้ยเราปากดีเอ้ยเราลงปากเอ้ยต้องพูดยังไงวะ
ดิ มาดิมาดิ จะเช้าแล้วอีกสามสิบวิจะได้ไปช่วยเด็กคนที่สามแล้วร้อยนึง
เอ้ยไอ้ฟ้ากูต้องพูดยังไงวะเพื่อน
รับแอดใน Roblox นะรับรับแอดหนึ่งใบแดงนะครับรับแอดหนึ่งใบแดง
ปากดีมันก็ดี ปาก
รับแอดหนึ่งใบแดงครับพี่สนใจปะ
ตกลงมันต้องพูดยังไงอ่ะเพื่อน
ก็เพื่อนไม่เห็นเหรอปลาพัดดูปลาดิ
สิบวิสิบวิสิบวิ
จะบอกว่าปากดีมันก็ไม่ได้ด้วย ปากดีมันก็คือปากดี
เฮ้ยทำไมมันวิ่งตามกูเยอะจังวะกูยังไม่ได้ไปทำอะไรให้มันเลย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมาแล้วน้อง
เฮ้ย รับ
ขึ้นขึ้นจอเหรอเพื่อน
เพื่อนเพื่อนเพื่อนมีหนังหมาป่าอัลฟายังชัก
ยังไม่มียังไม่มีเอาเอามาให้ด้วยเพื่อน
โอเคโอเค
เออ
ไอ้ตองมาตองมาเดี๋ยว
หิวจัดทำอะไรหนึ่งใบแดงเอามันรับแอดหนึ่งใบแดงปกติอยู่แล้วน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนฝากฝากด้วยนะเพื่อนมามาตองมาเลยมาน้องมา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 
ไม่มี
พอมาแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสร้างให้เดี๋ยวสร้างให้
มีตัวอะไรตามผมก็ไม่รู้เยอะชิบหายเลย
มันได้ยิงไงนี่ก่อนเอาเวลาเข้าเกมอ่ะ
ผมต้องสู้อะไรผมต้องสู้กับหมีอ๋อนี่ไงไอ้เหี้ยเอ้ย ผมต้องสู้กับหมีจริงว่ะโอ้ยโอ้ยหมีวิ่งอย่างเร็วกลับบ้านก่อนดีกว่าผมว่าไม่ไหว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 
โอ้โหขาดอีกอันเดียว สามคนนี้มีใครไม่หิวตังค์บ้างไหมผมผมคนเดียวผมคนเดียวผมไม่หิว
ไม่ไหวไม่ไหวสิบวิสิบวิกลางคืนผมว่าต้องกลับบ้านก่อน
เอาเลย
อีกสามสิบวิเช้าละ ที่ชุบด้วยมีที่ชุบด้วยมามามา อีกห้าสิบวิเดี๋ยวตอนกลางคืนละ ช่วยเด็กก่อนช่วยเด็กก่อน ขอร้องหมาป่าอย่าไล่แค่นั้นพอ นี่ไง ต้องวางกับดักก่อนใช่ไหมทุกคน วางไว้ไหนวะ โดนโดนกับดักดิ เอานี่มานี่เดินมานี่ เดินมานี่ คือมึงจะเดินอ้อมกับดักทำไมล่ะครับหมี ไม่เดินเหยียบกับดักล่ะครับแม่ง ตัวนี้น่าจะตายนะโดนผมอีกเม็ดหนึ่ง เอาหอกเลยไหม ปืนดีกว่า หลับ สวย กับดักหมีอีก คือไปช่วยเด็กเลยเพื่อนเปิดดิ เอามึงเอากุ มึงทำกุญแจติดเหรอช้าง
เอาเฮ้ยกุญแจ กุญแจบัก
ไอ้ช้างมึงทำกุญแจติดด้านในเหรอ
กุญแจบัก
อู้ แม่งอย่างมึนน่ะ
กุญแจบัก
อะไรของมึงเนี่ยเพื่อน ไม่ทำไม่ทำกุญแจติดด้านในทุกคน
กุญแจบัก จบเลย
อู้
จบเลย
แม่งทำกุญแจติดด้านในเว้ย มึนป่ะ <laughs> โดนกับดักอีก
เอ้าไอ้เหี้ยติดไอ้นี่
อย่างโง่อ่ะ อย่างโง่อ่ะไอ้เหี้ย
โอ้
เดี๋ยวกูไม่ชุบด้วยเดี๋ยวกูไม่ชุบด้วย
โง่เลย
กูจะตายกูจะตายเหมือนกันว่ะกูจะตายเหมือนกันว่ะไปก่อนไปก่อนไปก่อนน้อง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 
มันบัก มันบัก
มึงรีบมาชุบกูด่วนเลย
มึงหาวิธีเอากุญแจออกมาก่อนสิมันไม่ผ่านนะถ้าอย่างนั้นน่ะ
ไม่รู้ก็มึงก็ช่วยกูก่อนไม่เป็นไรหรอกกุญแจไม่สำคัญเท่ากูเว้ยมึงเชื่อกู ชุบชุบ
กูไม่มีที่ชุบครับ วิ่งหาก่อน กูตาย
ชุบดิ
มีอยู่มีอยู่เพื่อนมีอยู่ที่
กูตายกูตายแป๊บนึงเพื่อน
มันมีอยู่ที่
เฮ้ยแป๊บนึงดิเพื่อนกูจะตายเหมือนมึงรีบอ่ะ หลับ
เออเออเออสวยสวยเพื่อนตรงกูตรงนี้ตรงกูตรงนี้ตรงกูตรงนี้
สวยสวยสวยเดี๋ยวขอเปิดกล่องนี่ดูก่อนนะเผื่อมีที่ชุบ ถ้ามีที่ชุบจะได้ชุบเลย
ไม่ไม่เพื่อนที่ชุบที่ชุบอยู่ที่
เฮ้ยที่บ้านมันมีที่ชุบไม่ใช่
ทำไมเมื่อวานไม่มา
ใช่
หรอเพื่อนกินเลยครับ
ตัดคลิปครับเมื่อวาน
อ้าว
มึงไปตามไอ้ก๊อตด่วนเลยมึงไปตามไอ้ก๊อตด่วนเลยมึงไปตามไอ้ก๊อตด่วน
เฮ้ย ไปตามไอ้ก้อนมาดิที่ที่กูมีที่ชุบสองอัน
เพื่อน ไอ้ก๊อต มาดูไอ้ก๊อต stream อยู่มึงบอกให้กูที
ที่กูมีที่ชุบสองอัน ไปตามไอ้ก้อนมาดิไปตามไอ้ก้อนมาดิ
ไอ้ก๊อต ไอ้ก๊อตมาแล้วไอ้ก๊อตมาแล้ว
ที่กูมีที่ชุบสองอันไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้ก้อนไอ้ก้อนชุบโกที่กูมีที่
เฮ้ย
ได้เพื่อนดีด้วย
ชุบสองอันชุบโก
เอาเฮ้ยกูติดกูติดกูติด
แม่ง วู้ เซ็งว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
กูทำดีไหม
เฮ้ย
ว้าวกูตายอีกแล้วกูตายอีกแล้วมันผ่าอะไรที่กูนักหนาวะ
ไอ้เซียน
แม่ง
เฮ้ยไอ้ก้อนมันเปิดหูดิเพื่อน
ก๊อตเล่นเป็ดช้างมึงจะเดินผ่านกูทำไมมึงไปเอา
มันเปิดเองมันเปิดเองมันเปิดมันเปิดเองแล้วเพื่อนเข้ามาเข้ามา
เพื่อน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 มีมีมีอาหารไหมกูตายจริงกูตายจริง
อาหารไม่มีจริงอาหารไม่ไม่มีจริง
ไปช่วยเด็กกัน
เฮ้ยกูเจอยา เอาเด็กมาเอาเด็กมาเอาเด็กมา
พ่อพ่อมาช่วยแล้ว พ่อมาช่วยแล้วคุณพ่อ
เฮ้ยบักบัก กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านกับเพื่อนกลับบ้านกับเพื่อนตั้งสติก่อนตั้งสติก่อนกลับบ้าน
เออแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่ไหวจริงไม่ไหวจริง
อะไร
ไอคือทำไมรอบนี้เรายาจบกันจังกับเพื่อนไม่มีอะไรกินเลยกูต้องกิน
จริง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 ตอนนี้กูจะตายหายแล้วตอนนี้กูจะตายหายแล้วเพื่อน
กูต้องกินอาหารตามบ้านเนี่ย กูช่วยเด็กมาแล้วเพื่อน
กูตายกูตายกูไม่มีอาหารกูไม่มีอาหาร
เหมือนกันเพื่อน
เออกูไม่มีอาหารเลยเพื่อน
เหมือนกันเหมือนกัน
เฮ้ยเดี๋ยวกูเก็บอาหารก่อนเอามาให้ก๊อตก่อนตอนเนี้ยเฮ้ยเก็บอุ้ย
เออ เก็บเก็บเก็บไป
อุ้ยอุ้ย
ใครทำบุญน้อยระวังโดนฟ้าผ่าตายนะบอกก่อนใครทำบุญน้อยอ่ะ
ข้างนี้จาก
โดนฟ้าผ่าตายนะ มีมีใครไม่มีละไอ้ก๊อตก๊อตมึงใส่ชุดอะไรอยู่เพื่อน
เด็กช่วยเขาไปเพื่อน ไหว
เราใส่ชุดหนังเพื่อนหนังหนัง
นี่เพื่อนอะรอนี่มาให้เพื่อน เพื่อนใส่เลย ร่างกายเหล็ก เพื่อนใส่ดิ เพื่อน เนี่ยเนี่ยร่างกายเหล็กด้านหลังใส่ดิ
ว่า ขอบคุณมากเพื่อน
ใส่เพื่อนอันนี้เหล็กนะเพื่อนอะ
เรามีอะไรเรามีอะไรให้เพื่อนด้วยเรามีอะไรให้เพื่อนด้วยอ่ะ
เออเออนี่แหละสิ่งที่เราต้องการ
เฮ้ยเซนเซนอย่าเพิ่งไปนะเพื่อนกลับบ้านก่อนกูว่าคืนนี้กลับบ้านก่อนเพื่อนเดี๋ยวก็ตายห่ากันหมดหรอก
กูเจอหมาป่าตายกูสงสารมันว่ะ
กับดักเหรอวะ
มันคืออะไรอ่ะ
กูเจอเหล็กกูเจอเหล็ก
เหมือนกับดักอ่ะเพื่อนกับดัก
เจอถ่านหินด้วย
โอเคโอเค
กับดักลาวา
เฮ้ยเจอเหล็กอีก
ตัดไม้ก่อนตัดไม้ก่อนตัดไม้ก่อน
เจอของเยอะมาก
เออพวกมึงตัดตัดตัดไม้ไปใส่หน่อยดิ
เจอของเยอะมาก มาดีมาดีมาดี
เดี๋ยวกูหาอาหารไว้
มาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อน
ช้างเพื่อนดูนี่ดิเราไปเปิดกล่องมาได้เรามีแล้วเราเอามาเผื่อ
แล้วขอได้ไหมล่ะ
นี่อยากได้ไหม
อยากได้
มาที่มานี่
ไหนหรอ
นี่วิ่งมา
มันจะ
นี่ทำไงก่อนทำไงก่อน
มันมันรอบมันเหมือนมันรอบมันเหมือนหมาเลยนะเพื่อน
ทำไงก่อน
เฮ้ยเออกูไม่ใช่หมาใช่กูไม่เอาหรอก กูไม่ใช่หมากูไม่เอาครับกูไม่อยากได้หรอก
ไม่เรามาให้เพื่อนเราไม่ได้มองเพื่อนเป็นหม
อ่ะ
โอ้เสียหน้าจัดเพื่อนเสียหน้าคนดูจัดเลยอ่ะโอ้โห
า เราไม่ได้เราไม่ได้มองเพื่อนเป็นหมาเพื่อน
มันหักหน้ากันอย่างนี้เลยเหรอหักหน้ากันอย่างนี้เลยเหรอ
เราไม่ได้มองเพื่อนเป็นหมาเพื่อนอะ เอาไหมนี่
ไม่ได้เล่นครับน้องเอาเพื่อนเอาเพื่อน
เอาไหมนี่เพื่อน อะ
หักหน้ากันอย่างนี้เลยเหรอเพื่อนมันดูดิ โอ้โห
ขอบคุณมากนะเซียนสั่งไม่ต้อง
ใช่ นี่มันตัดตรงนี้ดิตัดตรงเนี้ยข้างรั้วเนี่ยเต็มเลย
กูช่วย ตรงไหน ได้เพื่อน
เนี่ยตรงเนี้ยมันมันมันช่วงต้นมันบักกันแล้วเนี่ย
เฮ้ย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 
ตัดต้นใหญ่ก่อนดีกว่า
นี่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่นี่ต้นนี้ด้วยนะเดี๋ยวอะเช็ด
อ้าอ้า ร้อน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 
ได้เพื่อน
อะต้นใหญ่เช็ดต้นนั้นด้วย
ร้อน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 
ขึ้นบนเพื่อนขึ้นบนขึ้นบนดิขึ้นบนดิขึ้นด้านบนดิเพื่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มันขึ้นบนเพื่อนโอ้วิ่งวิ่งโคตรไวอ่ะมันขึ้นด้านบนดิ
Hello, cutie pie.
เอ้ามันขึ้นมาได้มันขึ้นมาได้เพื่อนมันขึ้นมาได้
เอ้ย โอ้
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยกู
มันติดแล้วมันติดแล้วเพื่อนมันติดแล้วมันติดแล้ว
เกือบหลับกูเกือบหลับไอ้เหี้ยกูเกือบหลับ
เออเดี๋ยวทำให้มัน
ตอนแรก
มีชั้นสองไหมเพื่อนทำแบบทำแบบมีชั้นสองไหม
ใหญ่กว่านี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทำทีเดียว
ไม่น่ามีนะเพื่อนเกมเนี้ย
ทำยังไงทำยังไงวะชั้นสองไอ้เหี้ย มึงดูการ์ตูนเรื่องอะไรมาเนี่ย
เฮ้ยมืดแล้วอ่ะ
วิมืดอีกแล้วทำไมมันเร็วจังวะ
เออเพื่อนใช้เครื่องข้ามเวลาดิ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นยังไม่มีเลยอ่ะ กูว่าเหล็กเนี่ยเก็บไว้ก่อนดีกว่านะเพื่อน
เฮ้ยมันเป็นอะไรตามแต่กูเนี่ยแม่งวิ่งเหมือนไททันวิปริตเลย
เอาเตียงไหมเอาเตียงเพิ่มไหมทำเตียงเพิ่มไหม
กูโดนกูโดนเสือดเอ้ยกูโดนเชือด
เออทำเลยแล้วกัน
เฮ้ย เซียนเซียนแมงป่องมาแล้วเซียนแมงป่องเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้อามไอ้อามรอบแมงป่องจะมาเลี้ยงไอ้ชาร์กชาร์ก
เซียนแมงป่องอ่ะ
ไหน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 
เนี่ยไอ้น้องวิ่งกลับไปที่
อุ้ยหมาตายหมาตาย
เฮ้ย โดนอะไรเนี่ย
เฮ้ยมึงกลับบ้านก่อนมึงกลับบ้านก่อนเชื่อกูเพื่อนกลับบ้านก่อน
กูขุดไม้อยู่เพื่อนกูต้องทำตามกูต้อง
เฮ้ยแมงป่องไม่ตาย
โดนบุกโดนบุกเฮ้ย
ถ้าถ้า
อะไร
โดนบุก
ถ้าถ้ากูจะตายกูต้องตาย
เนี่ย
ไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่
นะหน้าที่เพื่อนกูขุดไม้อยู่ก็มึงมอบหน้าที่กูขุดไม้
เซียนเซียนแมงป่องเซียนแมงป่อง
เฮ้ย
โดนบุกโดนบุกเฮ้ย
ด้วยเซียน
เฮ้ย
กลับบ้านกลับบ้าน
กลับกลับกลับจริงกลับได้ได้เพื่อนเดี๋ยวเรากลับเดี๋ยวนี้แหละ
กูจะตายกูจะตายกูจะตาย
กูตายกูตายเหมือนกัน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นกำลัง
ไม่
กูน่าจะได้ใช้กูน่าจะได้ใช้อันนี้ละมา
สู้อยู่กำลังสู้อยู่
ที่กูที่กู
อุ้ยกูตาย
เฮ้ยกูจะตายกูจะตายกลับบ้านก่อนกลับมาช่วยก่อน
กระสุน infinity ด้วย
กูตายกู
เอาไปกำลังไป
กระสุน infinity ด้วย
ตายกลับบ้านแล้วเนี่ยกลับบ้านแล้วเนี่ยช่วยอยู่ช่วยอยู่
นะครับพี่ ล่วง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 ผวาผวา
เอ้า
แล้วตอนตอนตอนเปิดเครื่องเล่นเรื่องรถไฟบนฟ้าก็จะมีก็จะมีเพลงนี้เล่นอยู่
คือเราเหมือนอย่างอาณาจักรอะเพื่อน อุ้ย นี่ไม่ดีมีคอมเมนต์หนูไปดูพี่อีกคนนึงมาสร้างใหญ่กว่าพี่ค่ะ
ไม่มีไม่มีแล้วกูว่าหลังเราใหญ่สุด
กูไม่ยอมกูลื้อ กูลื้อใครเม้นกูลื้อใครเม้นกูลื้อเอาเดียว
เออเออกูว่าหลังเราใหญ่สุดแล้ว
มันมันมันเป็นจริงนะกูบอกก่อน มีเยอะเลยครับหมูปะเนี่ย
กูว่าหลังเราใหญ่สุดแล้ว
โมโมโม
เออแต่กูเล่นมากูว่าหลังเราใหญ่สุดแล้ว
เอออย่าอวยน้องอย่าอวยให้เพื่อพวกพี่ดูแย่
เออ ใช่
เพราะว่าถ้าพวกพี่เอาแน่น้องอยู่ไม่รอด
ฮะอะไรนะ
นี่ไง
<laughs>
เออเออ
อ่ะ
อันดับหนึ่งเด็กอนุบาลเถียงกัน เป็นไงไปเลย
สิบอันดับความขิงที่โคตรปัญญาอ่อนอ่ะอันดับหนึ่ง
ตอนเด็กอนุบาลไม่ต้องเถียงกันอย่างเงี้ยเหมือนคนที่แบบไปเถียงความสูงกันอ่ะก็กูสูงกว่าแต่ที่จริงมันเตี้ยกว่า
เออเออ
โอ
เฮ้ยโจรโจร้มาโจรจะมาโจรจะมา
ฟ้าผ่าว่ะเพื่อนฟ้าผ่าว่ะ
โอ้ยตายโอ้โหกูตาย
เฮ้ยมึง มึงมีดาบจริงไหมวะดาบไฟอะกูเริ่มสงสัยว่า
เออเออ เออเออ
นี่เหมือนไม่มีเลยอะ
ตอนแรกเพื่อนตอนแรก
โดนว่ะโดนยิงว่ะโดน
กระสุนหมดว่ะ
ว่าง
ยิงว่ะ
กูมีคู่ในกูมีคู่ในมาดิ
ไปเพื่อน
กูมีในคุกมีในคุกูมีในลิกูมีในลิกูวางไอวอลแล้วไอ้เหี้ยเลือดเด้งเลือดเด้งกูมีในลิเพื่อนช้ากูมีในลิกูวางไอวอลเลือดเด้งว่ะ
ลองลองหมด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  เฮ้ยมึงเบียวอะไรเนี่ยมึงอะไรเนี่ย
กูวางไอวอลเลือดเด้งว่ะเอ้าก็
ไม่ใช่ Free Fire เพื่อนไม่ใช่ Free Fire
ก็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 ไอ้ก๊อตบอกว่ามันมีก็มันมีคุณนายกูมีในลิไง กูวางเลือดเด้งกูวางเลือดเด้งกูวางไอวอลเลือดเด้งไอ้เหี้ยเอ้ย
โอเคเพื่อน
ไม่ตายแน่นอนไม่ตายแน่นอนถ้ามันบุกมาอีกอ่ะกูไม่กลัวกูไม่กลัว เราไปบูชายันเนี่ย จะได้มีเครื่องเพื่อจะสร้างเครื่องข้ามเวลาอย่างเพื่อนเรามีอัญมณีเยอะแล้วนะ
โอ้มัน ซื้อได้อันเดียวเพื่อนต้องเอาเยอะกว่านี้
ได้ได้เดี๋ยวไปบูชาให้เดี๋ยวเรากระโดดเรากระโดดเสียสละชีวิตตัวเองลงไปเลยอะ
เฮ้ยเลือกเอาเลือกเอาต้นไม้มาปลูกในบ้านนี่เดี๋ยวกูทำโซนให้เดี๋ยวกูทำให้
อ้าวก็ไอ้ชาร์กบอกให้มาปลูกข้างบ้าน
เชด กูใหญ่ไป
เหลือกี่อันนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหก
มึงรู้ไหมว่ากูมีกับดักอะไรอยู่ในตัวตอนนี้มึงยังไม่รู้ใช่ไหม
อ่ะ
อันหกอัน
มึงวางดิ
อู้อู้
กดผิดเพื่อนกดผิด
เอาที่วางหาแปะอะไรเอาแล้วที่วางหาแปะอะไร
ผิดกดผิด
สะดุ้งเฮียสะดุ้งเฮีย
กดผิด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  มึงอ่ะชวนกูพูดอ่ะ
เฮ้ย
เพื่อน เพื่อน
ผมนึกว่ามันจะได้จากแค่จากการเปิดกล่องไอ้เหี้ย
มึงได้อะไรอ่ะ
ได้ดาบ
อุ้ย
หรือว่าจะได้แค่จากการเปิดกล่อง
เดี๋ยวกูค่อยเดี๋ยวกูค่อยไปหารอรอทำบ้านเสร็จก่อน กูไปบ้านไปลังโจรไปหาดาบไปเลยโอเคปะ
เฮ้ยไม่ดูเหรอฟืนจะหมดแล้วนะ
ขอลองฟันหน่อยดิ
มันจะมันจะดับแล้วนะ
เออฟืนจะดับแล้วเนี่ยเพื่อนหาหาหาไปหาไปหาน้ำมันหน่อยดิ
ได้ดาบครับได้ดาบครับ ผมนึกว่ามันจะได้แค่จากการเปิดกล่อง เดี๋ยวขอลองฟันดิแรงมั้วะ
เออไปหาน้ำมันก่อนดีกว่ากูไปเอง
ใครเจอขวานบอกด้วยนะขวานแดง
เฮ้ยรอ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 คืนก่อนรอรอเช้าก่อนรอเช้าก่อน รอเช้าก่อนเพื่อน
อุ้ยแม่งไหม้เลยอ่ะ
ตัดไม้รอดีกว่า
อุ้ย
เออ
แรงมากแรงมาก
กูบอกแล้วก็มันใหญ่ไปเพื่อนกูบอกแล้วมันใหญ่ไปบ้านเราอ่ะเพื่อนเชื่อกูยัง
อุ้ย เฮ้ยช้างกูเจอกูเจอกล่องอีกที่หนึ่งอ่ะช้างมาเปิดไหม
ไม่อยากไม่อยาก
อะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราพามาเดี๋ยวเราพามา
ไม่บ้านเราไฟมันจะดับนะเพื่อน
เราพามา
เติมไฟก่อนเพื่อนเติมไฟก่อน
บ้านไฟจะดับนะเพื่อน มึงเติมไฟก่อนตอนนี้ไอเซลกลับบ้าน
เติมไฟก่อน
เฮ้ยน้องแชร์แชร์
ก่อน
stream พี่ไปเติมไฟดิ
บ้านมึงอะ
น้องแชร์ stream พี่ไปเติมไฟดิ
เร็วเพื่อน
โอเคโอเคเพื่อนเดี๋ยวกลับไปช่วยเพื่อน
โอเคโอเค ก่อนเลยเพื่อนเพื่อนเพื่อนหลังมาหลังมา
เออวิ่งมาเลยเพื่อนไม่ต้องสนใจมันมันยังตาไม่แดง
โอเคโอเคโอเคไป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 
อยู่ตรงไหนแล้ววะทุกคนกูลืมแล้วอ่ะอันนี้ไงเพื่อนเพื่อนเพื่อนขึ้นหอคอยนี่ขึ้นหอคอยนี่เพื่อน
แมปโคตรใหญ่อะแมปโคตรใหญ่อะ วันนึงไปนึงกูโดนหมาป่าไล่กูโดนหมาป่าไล่
มึงก็ฆ่ามันว่ะเอ้ยมาเดี๋ยวกูใช้ดาบฟ้า
โอ้ย
ไม่ไหว
ฆ่าดิ
โอ้ย
ไม่ไหวไม่ไหวหมาป่าตาแดงเช้าแล้วเช้า
เออกูเองมากูมีดาบชักกูฟันสองทีตายอยู่ไหน
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วเฮ้ย
นี่นี่ขึ้นนี่
โอ้โหกูโดนผ่า
นั่นไงทำบาปเยอะไอ้เหี้ยไม่ยอมทำบุญช้าขึ้นมาเพื่อน
ขอบคุณของขวัญนะครับพี่
ขึ้นมาขึ้นมา
ครับ
โอ้โห
บอยเกม
จ่ากูตกเลย
เปิดเปิดเพื่อน
พี่กล่องอะไรกล่องสีฟ้า
เออนั่นแหละ
ดูดิเมื่อมันยังหิวกล่องกันอยู่เลยกูบอกว่าบ้านไฟจะดับแล้วเพื่อน
ชาร์กชาร์กแล้วก็แล้วก็แล้วมันแล้วมันก็มีภารกิจลับด้วยชาร์ก
อุ้ย อุ้ย
วิ
อุ้ย
ชาร์กมันมี
กูได้กับดักว่ะใช่กับดักว่ะ
นี่มึงลงมามึงลงมาชาร์กมึงลงมา
เพื่อน เพื่อนเพื่อนขี้เต็มบ้านเลยขี้เต็มบ้าน
อะไรวะ
ชาร์กลงมาชาร์กลงมามึงมึงมึงมาเก็บศพอาร์มมึงมาเก็บศพอาร์มมึงทำภารกิจ
ขอบคุณนะครับ
ขี้เต็มบ้านเลยเพื่อนเมื่อกี้เนี่ย
ลับก่อน ชาร์กมึงมาทำภารกิจลับก่อนมันมันจะได้เพชรมันจะได้เพชรมึงเก็บศพอาร์มแล้วก็มาโยนในนี้มันเป็นภารกิจลับ
ได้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 
เลยด่าเพื่อนด่าอ่ะเห็นด่าวะ
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกูนอนอยู่ตรงนี้แหละ
เออมามาโยนในนี้เพื่อนเอาใส่ถุงแล้วก็มาโยนในนี้เอาเก็บศพอาร์มมาดิเก็บศพอาร์มมาไปไม่ไปเก็บ
เออปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันกูสนกูสนใจของมากกว่า
ไปเก็บศพอาร์มมาก่อนมันจะได้เพชรห้าอัน
อ๋ออ๋อได้ ใช่หรอ
เออแล้วเดี๋ยวมันแล้วเดี๋ยวเราค่อยลงไปเก็บศพมันได้เราลงไปเก็บศพมันได้
อ่ะเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวกูขึ้นของให้เด้อ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลงไปเก็บศพมันได้เราไปลงลงลงไป
ได้ได้ได้เพื่อน
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
เก็บศพมันได้นี่ตรงนี้เพื่อนเข้ามาดินี่ไปโยนโยนเลยมันเป็นภารกิจลับ
ใช่หรอ
ใช่ใช่เดี๋ยวมันจะมาขึ้นขวามือนะ quest อะ เอาไปโยนเลยเพื่อน แล้วเพื่อนก็ลงไปเก็บศพมันด้านล่างด้วยนะ
เฮ้ย
<laughs>
อุ้ยไอ้ไอ้ช้างไม่เกิดเลยช้างไม่เกิดเลย
เออ
เพื่อนช่วยกูไอ้เหี้ยช่วยกู
ไอ้กู
เพื่อน
โอ้ย
เพื่อนกูลื่นกูลื่นกูลื่นเพื่อนกูลื่น
ว้าว
ไม่จริงช็อต้นี้กูไม่ไหวจริง
เฮ ย กูลื่น
ช็อตนี้กูไม่ไม่ไหวจริงเพื่อนกูไม่ไหวจริง
กูลื่นเพื่อน
ช็อตนี้กูไม่ไหวจริงเพื่อน
กูลื่น
กูไม่ไหวจริงกูไม่ไหวจริง
ช่วยกู
กูไม่ไหวจริง
ช่วยกู ไปแล้วมันมาช่วยยังไงอะไอ้ก้อนไอ้ก้อน
กูไม่ไหวจริง
ว้าว
ไอ้ก้อนมึงมานี่ก่อนไอ้ก้อนมึงเข้ามาไอ้
กูไม่ไหวจริง
ใช้ Robux เพื่อนใช้
ก้อน
Robux ใช้ Robux
ไม่เอาหรอกไม่เอาหรอกไม่เอาหรอก
กูไม่ไหวจริงกูไม่
ไอ้ก้อน
ไหนมันอยู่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 ไหนเนี่ย
ไหวจริงกูไม่ไหวจริง
อยู่ในที่บูชายันที่บูชายันไอ้ก้อนมึงเอาของมา
พ่อมึงใครขอโทษกันอย่างนี้
โอเคโอเค
เฮ้ยมันไปแล้ว
อ๋อไม่ได้แล้วไอ้กูบูชาเพื่อนไปแล้วนี่หว่ากูลืม
โอ้
ภารกิจลับกูเสร็จไปแล้วนี่หว่า เดี๋ยวไปเอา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 ชุบกัน
มันไม่ตายคู่เลยเหรอ
ไอ้ชัก
ไอ้กูเพื่อน
ไอ้ชักกระโดดลงไปไอ้เหี้ยโคตรมึนอ่ะ
ไอ้กูเพื่อนชุบกูไอ้ก้อนเอายามาสองอันไอ้ก้อน
ไม่ไม่เดี๋ยวเอากลับไปบ้านเลย
เออเออ
เราให้ไอ้ก้อนมาเปิดกล่องด้วยให้
ไม่แล้วแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ภารกิจลับมึงขึ้นไหมชัก
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นให้ก็เอายามาให้ก็เอายามา
พวกมึงไม่ตัดไม้กันก็ดีอยู่แล้วอ่ะ
อ่ะกูมีกูมีที่ชุบอยู่อ่ะงั้นเดี๋ยวกูชุบมึงแล้วมึงก็
เอาง่ายๆมึงชุบคนที่มีประโยชน์ก่อนชุบคนที่มีประโยชน์ก่อน
แล้วมึงแล้วมึงก็ไปทำภารกิจลับต่อแล้วมึงไปทำภารกิจลับต่ออ่ะเอาศพไปทำภารกิจลับเพื่อนอ่ะ
ได้ได้ภารกิจลับคืออะไรวะ
ก็เนี่ยเอาศพไปโยนมันจะได้มันจะขึ้นขวามือ เอาศพเพื่อนไปโยนอ่ะ
ใช่เหรอวะ
อัปเดตมาใหม่ก็มี ดาบไฟเข้ามานะครับคือดีมากแล้วก็มีกระเป๋าไฟนะ
ไอ้ก้อนเพื่อน
แล้วก็มี
กูจะเริ่ม
แล้วก็มีอะไรอีกวะ คือเยอะอ่ะมีแต่ว่าหลักๆที่ดีก็นี่มีหน้าไม้เข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ อี พี นี้ผมได้คลาสไซบอกเวลสองแล้ว มีด่านลาวาแล้วก็มีแมงป่อง ประมาณนี้ครับสำหรับอัปเดตใหม่ของเก้าสิบเก้าคืน เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย